สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยทรงหรู VIP cefiro ปี 2004 นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ สีเงางามเต็มลำครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นสมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับ มือเดียวป้ายแดงปี 2004 ครับ 138,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่ราชบุรีบ้านโป่งนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ Exclusive Edition นะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า มีม่านหลังไฟฟ้า มีม่านข้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพดีมากๆนะครับ เจ้าของดูแลดี จอดในห้องกระจกเลยครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์งามๆครับ ไฟขึ้นลง 4 ประตูครบสมบูรณ์ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นครับ ใช้งานได้เลยครับ ติดแก๊ส LPG หัวฉีดนะครับ นี่นะครับ มีม่านข้างนะครับ ตกแต่งลายไม้ภายในสวยๆ ไฟเพดาน 3 จุดนะครับ ทรงหรูดูดีสไตล์นี้นะครับ ม่านหลังไฟฟ้าครับ มาชมมาเช็คนะครับ อยู่ที่ราชบุรีบ้านโป่งนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย สีสันเงางามนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เป็นตัว Exclusive Edition นะครับ ปี 2004 นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ทรงหรูแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ มาชมตัวนี้นะครับ ไม่มีตรงไหนผุหลังคาก็ไม่ผุนะครับ ภายในก็สวยหรูกว้างขวางเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยทรงหรูสไตล์ VIP ของ Nissan Cefiro ไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนนะครับ ฉายาที่เขาเรียกกันนะครับสำหรับสาย Cefiro ก็จะเรียกว่าเบนซ์ Japan นะครับ ฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่ชื่นชอบ Cefiro นะครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Cefiro ขับนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ คันนี้ดูแลมาดีสุดๆนะครับ จอดในห้องกระจกล้วนๆเลยครับ ไม่จอดตากแดดนะครับ รถสวยทรงหรูสไตล์นี้ถูกใจใครรีบโทรเจรจานะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ 138,000 บาทนะครับ รถสวยไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องเก็บทำอะไรนะครับ เสียงเครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับ มาชมภาพนิ่งภายในนะครับ ต้องบอกเลยว่าใหม่เอี่ยมครับ รถสวยสภาพทรงหรูแบบนี้นะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ Disc Brake แล้วก็ตกแต่งลายไม้นะครับ 2.0 auto LPG ถังโดนัทใช้ได้อีกยาวๆครับ 5 ปีเลยครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ เจ้าของดูแลดี มือเดียวป้ายแดงนะครับ และที่สำคัญนะครับ พี่คนนี้คัดด้วยครับ ต้องบอกเลยว่าคัดเก่งคัดดีเน้นๆ เฉพาะ Cefiro เพียงเท่านั้นนะครับ ลองมาชมดูได้ครับ รถสวยรถดีคัดพิเศษมาให้สมาชิกที่ชอบและสนใจในสไตล์ Cefiro นะครับ ตัวนี้งามจริงๆครับ ดูสีนะครับ เต็มเต็มเลยครับ สปอตไลท์ครบนะครับ ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวครับ รถสวยทรงหรู VIP ของแท้มาแล้วครับ มาแล้ว คันนี้ขับชิวๆเลยนะครับ ติดแก๊ส LPG ใครที่กำลังกังวลว่า 2.0 อัตรากินน้ำมันจะแพงนะครับ ติด LPG มาให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่ชอบหรือมาทาง Cefiro ชอบรถขับหรูทรงประหยัด ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ พี่คนนี้เน้นและส่งต่อ Cefiro เพียงเท่านั้นนะครับ รุ่นอื่นไม่ขายครับ ยี่ห้ออื่นไม่ขายครับขายแค่ Cefiro นะครับเป็นพ่อค้าที่แบบมีใจรัก Cefiro มากๆนะครับคนอื่นนี่ขายทุกแบรนด์ขายทุกรุ่นพี่คนนี้ขายแค่นี้ครับบอกเลยว่าของจริงครับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับชอบ Cefiro ตัวนี้ไม่เป็นรองใครครับรถสวยทรงหรูสไตล์ VIP ของแท้แน่นอนนะครับดูแลดีครับบอกได้คำเดียวว่าเจ้าของเดิมก็ดูแลดีประเด็นสำคัญคือพี่คนนี้คัดรถเก่งเช็ครถสวยเน้นส่งต่อรถสภาพสวยสภาพดีเท่านั้นด้วยครับ ยิ่งคูณ2เลยครับใครที่ได้ไปนะครับสบายใจได้ครับศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะปรึกษาพี่คนนี้ก็ได้นะครับ รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับ Cefiro และแบบเน้นๆด้วยนะครับใครที่ชอบใครที่สนใจลองชมไปเช็คไปชมนะครับจะส่งได้ทั่วไทยนะครับรถสวยตรงหรูแบบนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมเนียนๆเดิมทั้งหน้าและท้ายนะครับประวัติก็ชัดคนคัดก็เก่งเอาละครับเอาละครับใครชอบรีบโทรรีบเจรจาสอบถามไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับหวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสาย Cefiro รุงเซนะครับเบนซ์เจแปน